สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่าเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของผมชื่อดำครับแนวทางของอาจารย์สมารท์อนาวิโลแล้วก็แนวทางของ ม้านำโชคเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะแลกเปลี่ยนกันเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของผมชื่อดำกันก่อนเลยจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดที่หลัก 6 กับหลัก 7เด้อพี่น้อง แนวทาง 3 โตเม็ดเดียวที่เพิ่นให้ก็คือ 276 62 76 แล้วก็ 72เด้อจ้ะ3 โตเม็ดเดียว 276 ต่อด้วยแนวทางชุด 2 โต 62 76 และ 72เด้อจ้ะวิ่งรูด 6 กับ 7เด้อจ้าแนวทางของผมชื่อดำครับแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางแล้วจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์สมาร์ทแล้วจ้าแนวทางรัฐบาลไทย 16 กันยายนซึ่งก็เป็นแนวทางชุด 2 ตัวบนแล้วจ้า นั่นก็คือ 60 62 63 และ 69แล้วจ้า60 62 63 และ 69 แนวทาง 2 ตัวบน อาจารย์สมาร์ท ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเนาะจ้าแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้า ไปเบิงต่อกันที่แนวทางของอนาวิโลกันต่อเลยจ้าแนวทางรัฐบาลไทย 16 กันยายน ชุด 2 ตัวบนล่างที่เพิ่นให้ก็คือ 05 54 แล้วก็ 04เด้อจ้า05 54 04 3 ตัวเม็ดเดียว504เด้อพี่น้องเด้อ3ตัวแดงๆ504 05 54และ 04 แนวทางของอนาวิโลแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้า ไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของ ม้านำโชคเนาะจ้าแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กันยายนเนาะจ้า ชุด 3 ตัวบน ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขหลัก0หลัก1แล้วก็หลัก6จับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ได้016 160แล้วก็610แล้วจ้ะ3ตัว3หางนะพี่น้อง016 160แล้วก็610ต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขหลัก8หลัก5แล้วก็หลัก2จับคู่ให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ได้แก่85 52และ28ด้วยจ้าย้ำกันอีกรอบหนึ่ง2ตัวล่าง85 52และ28ด้วยจ้า3ตัวบน016 160และ610แนวทางม้านำโชคด้วยจ้าแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันด้วยจ้าเพราะว่าจะเป็นแนวทางของอนาวิโลอาจารย์สมารท์หรือว่าผมชื่อดำเนาะจ้าแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเนาะจ้าผู้ใดแคปบ่เป็นก็จดเอาไว้เด้อจ้าเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า